วันนี้จะมากินเนื้อดิบ 200 ชิ้นนะครับผม อุ้ย อุ้ย แม่ อร่อย เพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะวันนี้จะมากินเนื้อดิบ 200 ชิ้นนะครับผมที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือยุกฮเวนะครับผมหรือว่าเนื้อดิบเกาหลีนั่นเองนะครับโดยทางฝั่งตะวันตกเขาก็จะเรียกเมนูนี้ว่าทาทานะครับผมหรือว่าบ้านเราง่ายๆเลยก็คล้ายๆซอยจุนั่นเองนะครับผมเนื้อดิบนะครับผมแต่ว่าทำการคัดสรรมาเรียบร้อยว่าเนื้อสามารถทานดิบได้นะครับมาด้วยกันประมาณ 200 ชิ้นเลยครับผมวันนี้โดมแบบนั่งนับทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นทีละชิ้นทีละชิ้นเลยนะครับช่วงนี้โดมติดซีรีส์เกาหลีมากเลยครับผมโดมดูทางวิวนะครับผมใครชอบดูแบบซีรีส์เกาหลีนะครับผมเข้าไปดูทางวิวได้เลยนะครับวิวเป็นแพลตฟอร์มที่มีซีรีส์เกาหลีเยอะที่สุดพากย์ไทยเยอะที่สุดแล้วก็ซับไทยมาไวที่สุดนะครับผมนอกจากซีรีส์เกาหลีนะครับผมยังมีรายการวาไรตี้เกาหลีนะครับผมที่เพื่อนก็รู้นะว่าแบบหาดูยากมากแต่ทางวิวนะครับผมสามารถดูได้เลยที่สำคัญนะครับผมดูฟรีได้เลยไม่ต้องสมัครก็ดูได้แต่ถ้าใครสมัครเป็น VIP Premium นะครับผมก็จะได้สิทธิพิเศษมากขึ้นนะครับส่วนซีรีส์เกาหลีที่ช่วงนี้โดมติดมากๆนะครับผมคือเรื่อง Now We Are Breaking Up นะครับผมเป็นซีรีส์เกาหลีที่นำแสดงโดยซองเฮเคียวแล้วก็จังกียงนะครับผมติดมากเพื่อนจากดมดูไป2 EP แล้วอยากให้เพื่อนไปดูก่อนอื่นเลยดมแปะลิงก์ซีรีส์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมเข้าไปดูได้เลยทางวิวนะครับผมดูฟรีไม่เสียเงินมีซับไทยมีทุกอย่างครบเพื่อนๆจ๋าหรือจะสมัคร VIP Premium ก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยเพื่อนครับ Now We Are Breaking Up นะเขาจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับช่างภาพฟรีแลนซ์พระเอกจังกียงหล่อมากดูแบบดูไปนิดนึงคือโดนตกแล้วแบบเพื่อนจ๋าแล้วก็ซองเฮเคียวนะครับผมเป็นหัวหน้าดีไซเนอร์ไปดูกันได้เลยเพื่อนเรื่องนี้สนุกมากก็จะเป็น feel แบบเหมือนพระเอกนางเอกมาเจอกันนะเพื่อนนะแบบฉากแรกมาถึงพระเอกกับนางเอกแบบจึกกระดือซัมบาระฮืยกันโดยที่พระเอกถามว่าเธอชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเราเจอกันอีกนางเอกเชิดนางเอกบอกว่าอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็กลับเมืองแล้วเราคงไม่เจอกันอีกฉันไม่บอกชื่อพอจึกกระดือซัมบาระหืยกันเสร็จนางเอกก็แต่งตัวเสร็จเชิดพอคิดจะมาเจอพระเอกแล้วอะไรอย่างงี้สนุกมากแค่เริ่มต้นเรื่องก็สนุกแล้วนะครับผมเรื่อง Now We Are Breaking Up เดี๋ยวนี้จะเมาส์มอยเรื่องแบบชีวิตความรักดมข้าวไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยนะครับผมแล้วก็เมาส์ซีรีส์ว่าแบบสนุกขนาดไหนนะครับผมเรามากินกันเลยนะครับนี่ครับโอ้โหเนื้อดิบของเรา เพื่อนจะเห็นเขาจะแบบเหมือนใส่น้ำมันงาแล้วก็ใส่เครื่องนะครับผมทำให้แบบตัวเนื้อดิบมีรสชาตินะครับคำโตๆเลยครับ อร่อย เนื้อนะเพื่อนนะถ้าเรากินแบบสดๆอ่ะแล้วก็ปรุงอย่างเนี้ยเขาจะใส่น้ำมันงาใส่นู่นนี่เนี่ยจะหอมเลยนะครับผมวันนี้เปิดประเด็นก่อนเลยเพื่อนๆไหนเคยผ่านประสบการณ์อกหักมาคอมเมนต์บอกหน่อยอย่างโดมนะเพื่อนนะโดมเคยคบผู้ชายหนึ่ง7 ปีเกือบ8 ปีสุดท้ายก็เลิกลากันก็เรียกได้ว่าแบบอกหักอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็เป็นอะไรที่เศร้ามากโหตอนนั้นคือแบบจมมากแบบร้องไห้ร้องแบบโหร้องเช้าร้องเย็นคือเข้าใจมันเหมือนเราคบคนหนึ่งมาแบบ7 ปีเกือบ8 ปีอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายแบบความรักมันก็อาจจะไม่สมหวังทุกครั้งไปอะไรเงี้ยนะครับผมเพื่อคนไหนเคยผ่านประสบการณ์อกหักคอมเมนต์บอกกันหน่อยเพื่อนจ๋าแล้วก็ซีรีส์เรื่องที่โดมดูนะ Now We Are Breaking Up นะครับผมเรื่องนี้เท่าที่โดมดูจนถึง EP 2อะเหมือนนางเอกจะเคยผ่านแบบชีวิตกับความรักที่แบบผิดหวังมาจนทำให้แบบนางกลายเป็นผู้หญิงที่แบบone night stand พออะไรอย่างเงี้ยแต่ดมข้าวก็ไม่ได้ไม่ใช่แนวนั้นนะ นางเอกก็เลยแบบ one night stand กับพระเอกโดยที่แบบยังไม่รู้จักกันตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูเพื่อนจ๋าสนุกมากเรื่องเนี้ยเราจะได้มุมมองความรักหลายๆด้านนะอย่างโดมดู2 EP โดมยังรู้สึกว่าแบบแบบเราได้มุมมองเหมือนกันความคิดในเรื่องของความรัก นี่คำโตๆเลยครับ โอ้เขาก็จะหั่นมาแบบเป็นเส้นๆนะเพื่อนนะ ก็มีความกินง่าย อร่อย น้ำชาครับ อยากให้ไปดูซีรีส์เรื่องนี้อ่ะ Now We Are Breaking Up นะครับผมซองเฮเคียวสวยมากแล้วก็จางกิยงคือหล่อแม่หล่อแบบ หล่ออ่ะ <laughs> คือดูแล้วแบบโอ้เขาเรียกว่าอะไรโดนตกเนาะเพื่อนโดมทิ้งลิงก์ดูซีรีส์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับผมคลิกปุ๊บดูได้เลยนะครับผมทางวิวนะเพื่อนนะ อร่อยอ่ะยุคฮเวอร่อยมากก็คือเนื้อดิบนั่นเอง มาพูดถึงความรักกันต่อนะจริงๆการมีความรักก็ดีนะเพื่อนนะอย่างโดมมีแฟนครั้งแรกตอนอายุ18ก็คือคนที่คบมา7ปีเกือบ8ปีก็คือเจอกันที่มหาลัยเนี่ยแหละแล้วก็คบกันไปแบบยาวเลยเพื่อนจ๋าแล้วสุดท้ายเหมือนแบบพอไปด้วยกันไม่ได้เลิกกันแล้วผมตอนนั้นเหมือนแบบโลกสลายจมมากเพื่อนคนไหนเคยแบบอกหักหรือมีประสบการณ์อกหักที่แบบเสียใจมากๆนอกจากเข้าใจเนาะเพื่อนเนาะบางทีเหมือนแบบรอบข้างมันดูแบบวิ่งไม่หมดเลยแบบ แต่สิ่งที่เยียวยานะเพื่อนนะเวลานะเพื่อนนะพอผ่านมาผ่านไปเรื่อยๆจนถึงตอนนี้โดมมองย้อนกลับไปแบบฉันร้องไห้ทำไม อกหักแล้วฉันแบบร้องไห้แบบตาบวม <laughs> คือตอนนั้นเศร้ามากเพื่อน ก็เป็นเรื่องของอดีตเนาะเพื่อนแล้วพอเราผ่านไปได้เราก็จะมองว่าแบบ อีหยังวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเพื่อนคนไหนที่อกหักอยู่หรือแบบไม่สมหวังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมให้เวลานะครับผมผ่านไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเราก็จะมีมุมมองในความรักที่ดีขึ้นเหมือนซีรีส์ Now We Are Breaking Up นะเพื่อนนะตอนที่โดมดูอยู่มันนางเอกกับพระเอกเริ่มแบบอุ๊ยมีความรู้สึกดีให้กันขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าอดีตที่ผ่านก็นานมาแล้วแต่ว่าโดมดูถึงจุดที่แบบตอนที่เขาถึงปมว่าแบบนางเอกอุ้ยมันจะ spoil ไหมอะเอาเป็นว่านางเอกอาจจะแบบเคยมีภูมิหลังกับคนที่รู้จักของพระเอกอะไรอย่างเงี้ยสนุกตลกแล้วก็บางทีมีเศร้าซึ่งเศร้ามากเดี๋ยวต้องแบบโอ้ต้องแบบ peak แน่เลยไปดูกันช้อนวันนี้เอาช้อนมาสำคัญ ห่อไข่แดงวิธีกินอย่างหนึ่งก็คืออุ้ย อุ้ย แม่ อย่างเงี้ยน่ากินเหรอ เห็นแล้วน้ำลายไหลอะเพื่อนนี่ครับเอาไข่แดงตอกไปแล้วก็คีบเนื้อขึ้นมาเลยครับผม อย่างนี้อ่ะ อร่อย ดี พอจุดประเด็นความรักนะเพื่อนนะชีวิตเราจะเจอแบบประมาณนี้เพื่อนเคยเจอไหมแบบเราไปชอบคนที่เขาไม่ชอบเราอะแต่ว่าบางทีแบบคนชอบเราเราไม่ชอบเขาอย่างเงี้ยเพื่อนคนไหนเคยเจออย่างนี้เล่าให้ฟังหน่อยหรือเพื่อนคนไหนมีความเรื่องราวความรักอะไรที่อ่านแล้วแบบสามารถแชร์ให้โดมอ่านแล้วก็ให้เพื่อนคนอื่นอ่านได้นะครับบางทีเราจะได้แบบแบ่งปันมุมมองความรักอะไรเงี้ยเพื่อเป็นแบบคำแนะนำหรือเป็นบทเรียนชีวิตนะเพื่อนนะอย่างโดมก็เป็นคนที่เรื่องความรักก็โอ้ผ่านอะไรมามันเยอะเหมือนกันนะเพื่อนนะผมอย่างโดมดูซีรีส์เรื่องเนี้ยเรื่อง Now We Are Breaking Up ที่วิวนะครับผมสมมุตินะเราอกหักหรือเราเลิกกับแฟนอย่างเงี้ย move on กันได้เร็วไหมแบบสามารถคบกับคนใหม่ได้เลยไหม แล้วแต่เนาะเป็นอะไรที่รายละเอียดอ่อนเนาะเพื่อนนะเรื่องความรักนะเพื่อนนะเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนแต่ก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่แบบมันก็เติมเต็มในหัวใจเราอะแต่ว่าถ้าสมมติจะมีเราไม่ดีนะเพื่อนนะโดมว่าจะมีเลยจริงๆโดมก็เป็นคนนึงที่แบบเคยผ่านความรักที่แบบ toxic อะไม่ดีอะแบบ ผ่านมาก็ผ่านไปนะครับผมมาโฟกัสกับความรักดีๆดีกว่า คือถ้ากินเนื้อดิบยังไงให้เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวนะ ต้องสูตรเป็นเส้นเข้าไป อร่อยอ่ะชอบอ่ะ อร่อย รสชาตินะคะผมของเนื้อดิบนะครับผมเนื้อดิบเกาหลีหรือว่ายุคเฮเขาจะเป็นลักษณะแบบเนื้อคือเนื้อวัวสดๆเนี่ยแหละแต่เป็นเนื้อวัวสดที่คัดมาแบบไม่คาวเลยเพื่อนจ๋าแล้วก็อาจจะเป็นเพราะใส่น้ำมันงาแล้วก็มีแบบเครื่องอะไรเงี้ยหอมๆอร่อยมาก อร่อย เมนูวันนี้นะครับผมโดมเลือกมาเป็นเมนูอาหารเกาหลีนะครับผมเพราะว่าในเรื่องนะครับผม Now We Are Breaking Up EP แรกเลยเพื่อนเขาจะมีแบบฉากนางเอกแบบเหมือนได้เจอพระเอกเงี้ยเหมือนแบบเขามีความแบบเหมือนจะเดทกันแบบบังเอิญแล้วตอนแรกนางเอกจะแบบมาเจอพระเอกแล้วฉันกลับแล้วแต่นางเอกเหลือบไปเห็นอาหารดูน่ากินนางเอกว่าฉันไม่กลับแล้วก็ฉันเดทก็เถอะ <laughs> นึกถึงตัวเอง ขอเมาส์อย่าง จางกียงนะเพื่อนนะในเรื่องเขาเป็นแบบช่างถ่ายภาพฟรีแลนซ์ใช่ไหมผู้ชายที่ถ่ายรูปนะเพื่อนนะผู้ชายที่แบบยกกล้องขึ้นมาแล้วถ่ายรูปเก่งๆแล้วมีเสน่ห์มากแกฉันชอบพระเอกอ่ะอยากเป็นนางเอกแล้วก็แบบให้พระเอกแบบถ่ายรูปแชะ แชะแชะแชะ อร่อยมาก คำนี้มอบให้กับทุกคนที่มีความรักนะครับผมขอให้ทุกคนมีความรักที่ยั่งยืนนะครับผมแล้วก็มีความสุขกับความรักที่ตัวเองมีนะคะ แล้วคำนี้มอบให้กับทุกคนที่โสดนะครับผมก็ขอให้คนโสดทุกคนนะครับมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมจะโสดไม่โสดแล้วก็มีความสุขในแบบฉบับของตัวเองได้นะครับผมใช้ชีวิตกันให้มีความสุขนะครับผมไปหาของอร่อยๆกินนะครับผมแบบนี้เลย อร่อย เรียบร้อยนะครับเพื่อนครับกับอาหารของเราวันนี้นะครับผมเพื่อนคนไหนแบบอยากดูซีรีส์เกาหลีนะครับผมไปดูเรื่อง Now We Are Breaking Up กันนะครับผมเรื่องนี้สนุกนะเพื่อนจ๋าโดมดู 2 EP ยังแบบติดเลยนะครับผม EP ต่อมามาทุกศุกร์เสาร์3ทุ่มทางวิวโดมทิ้งลิงก์ซีรีส์เกาหลีทิ้งลิงก์เข้าไปทางวิวไปดูซีรีส์เกาหลีเรื่องอื่นก็ได้หรือวาไรตี้เกาหลีรายการอื่นก็ได้นะครับผมดูฟรีไม่เสียเงินแต่ว่าถ้าสมัครแบบพรีเมียมอย่างเงี้ยก็จะได้สิทธิพิเศษมากมายนะครับผมวิวเป็นแพลตฟอร์มที่มีซีรีส์เกาหลีมากที่สุดนะครับผมซับไทยมาไวมากพากย์ไทยก็เยอะมากๆเลยเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมทางวิวนะครับยังไงวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ